สวัสดีครับ อยู่ช่อง Durian Channel สวนป้าสานะครับ วันนี้มารีวิวการใส่ปุ๋ยครบรอบเดือนหนึ่งพอดีครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่ปลายกิ่งของทุเรียนทุกต้นครับ ถึงแม้ว่าปุ๋ยผมจะใส่ทุกเดือน แต่ว่าอาจจะจังหวะไม่ตรงกับยอดกำลังแตกต้นข้างหลังนี้พอดี แต่ว่าก็ใส่ได้ครับ เคยลองแล้วเพราะว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีแล้วก็ใส่น้อยด้วยครับ ใส่เฉลี่ยต้นหนึ่งก็ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเองครับผม แต่ว่าจะเน้นใส่ประจำครับ ต่อเนื่อง แล้วก็เสริมเข้าปุ๋ยน้ำเข้าไปออร์แกนิก โปรตีนเข้มข้นนะครับ ปุ๋ยนาโนนะครับผม ปุ๋ยนาโนดีเยี่ยมมากๆเลยครับ ไปดูวิธีกันได้เลยนะครับว่าทำไงบ้างนะครับผม ก็ผสมปุ๋ยนาโน เข้าที่กระบอกน้ำ1 ลิตรครึ่งนะครับ กับปุ๋ยนาโน2ประมาณ2 ซีซีนี่นะครับ แล้วก็ผสมเข้าไปนะครับ ปิดฝาด้วยนะครับ เหี่ยมาไม่ใช่เหี่ยหยดมาเสียดายแย่ครับ ปุ๋ยนาโน เพราะว่าแพงด้วยครับผม แต่ดีมากครับผมใช้กับต้นที่เป็นพืชสวยงามด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นพืชสวยงามเลย ไม่ถึงเดือนแตกสองซีเลนที่ว่าแพงๆหลายแสนก็มีอยู่ครับผม ซีเลนคนที่เล่นไม้รู้จักกันดี ผมมีหลายต้นแล้วครับอยู่นี่ต้นละหลายแสน ก็ไปใส่ปุ๋ยกันได้เลยนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยแบบอินทรีย์เป็นแบบผงนะครับ ผมใช้ตัวนี้เพราะว่ามันละลายขึ้นต้นเร็ว ตาพึ่งสีเงินเดี๋ยวผมจะสั่งมาอีกอยู่ที่ใส่ปลายทรงพุ่มเนี่ยนะครับผมนะครับ ต้นกำลังใหญ่มากครับ ใหญ่เร็วมาก ปลายทรงพุ่มประมาณ2ช้อน3ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยน้ำทันที ใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องกังวลว่าปุ๋ยอินทรีย์ไม่มีผลกระทบเอฟเฟกต์อะไรอยู่แล้วนะครับผมครับ ก็ประมาณ1กำมือ 3ช้อนโต๊ะ แต่ว่าไม่ได้ใส่รัศมีกว้างมากเพราะว่าต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็ละลายด้วยปุ๋ยน้ำเข้าไปอีก ปุ๋ยน้ำก็ไม่ต้องใส่มากครับ ผมใส่แค่1ถ้วยแกงพอครับ ต้นหนึ่ง1ถ้วยแกง พอให้มันซึมเข้าไปที่ปลายยอดนี้ก็โตเร็วมากเลย ปลายปีนี้น่าจะท่วมหัวครับผม แล้วก็ใส่ต้นหนึ่ง อันนี้เป็นพันละอองฟ้านะครับ ละอองฟ้าก็ใส่ปลายทรงพุ่มเหมือนเดิม เดี๋ยวจะไปใส่ต้นสวยๆสุดๆให้ดู นะครับก็ใส่ แล้วก็ปุ๋ยน้ำมา 1 ถ้วยแกงเหมือนเดิมครับ1ถ้วยแกง ทุกอย่างมันจะต้อง balance กันได้ พอดี มันถึงจะโอเคครับ เนี่ยครับก็พอดีนะครับ แล้วก็ไปใส่ต้นนู้นเลยกำลังแตกยอดใหญ่เลย ชะนีเกาะช้างสวยมากๆเลยต้นนี้ สวยสุดๆเลยมาปลูก ไม่เท่าไหร่ก็จะโตเท่าเพื่อนๆแล้ว นะครับจะเท่าเอวแล้ว เยี่ยมเลยต้นนี้ โหยตายใบมันด้วย ได้ปุ๋ยดี ธรรมชาติมากเลยครับ นะฮะ ก็ใส่ปลายทรงพุ่มไปครับ ให้ปุ๋ยเขาซึมซับเข้าต้นเร็ว1กำมือ นะครับ ไม่ได้เคยใส่ปุ๋ย เคมีเลยนะครับ ที่นี่ ใส่แต่ปุ๋ย อินทรีย์อย่างเดียวนะครับเคมีไม่เคยแตะเลยแล้วก็ ต้นก็โตเร็วเท่าเคมีเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวไปใส่ต้นหลินลับแลอีกทีหนึ่งนะครับ หลินลับแลก็น้ำ เหลือพอดี ลิตรครึ่งก็จะได้ประมาณ4ต้น หลินลับแลนี่ก็โอ้ ก็ใหญ่งามมากเลยโอ้ สุดยอดแท้หลินลับแลนี่ โอ้ดูครับ มาแล้ว ผมดูแลเป็นพิเศษ แต่ละต้น เดี๋ยว ถ้าแปลงใหญ่ก็คงจะ ดูแลพิเศษขึ้นไปอีก ดูแล คน อาจจะคนเดียวในการดูต้นแต่ว่าอาจจะ ถ้า รายได้ถึงก็อาจจะจ้างลูกน้องแต่ว่าก็เห็นแล้วว่าใคร จะได้จ้างบ้าง ครับ ก็ใส่ไปครับส่งพุ่ม ใส่ให้เขาลากออกมาหากินข้างนอกประมาณนี้ครับ แล้วก็ น้ำราดเข้าไป ไม่ใช่น้ำครับปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำออร์แกนิกราดเข้าไปทั่วๆทรงพุ่มครับ ให้ปุ๋ยเขาซึมซับเข้ารากให้เร็วที่สุด ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ จังกำลังดีครับผมต้นนี้ก็เริ่มใหญ่ก็อัดปุ๋ยเข้าไปต่อพอดี ถึงรอบใส่ปุ๋ยพอดีครับผม ก็ ต้นนี้ เดี๋ยวดูใหม่ครับ กิ่งแตกแล้ว แล้วก็ต้นก็ขาว ไม่มี เชื้อราหรือโรคอะไรเลยนะครับ เนี่ยครับ ยอดแตก แตกทุกยอด แตกไม่มีใบไหม้ไม่มีอะไรมีไหม้บ้างก็อาจจะเขาจะสลัดใบเนี่ยครับ ใบเขาเหลือง สลัดใบชุดใหม่มาแทน อันนี้ครับเพื่อนๆก็ ถือว่าดีเยี่ยมมากครับ ต้นสวยทุกต้นเลย ดีใจมากครับที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ สูตรเจอสูตรสำเร็จแล้ว ของออร์แกนิก 100% นะครับ ทางสว่าง ก็อยากจะ พาเพื่อนๆทำออร์แกนิกครับ ลดต้นทุนแล้วก็ ปลอดภัยกับตัวเองด้วยในการดูแลสวน อายุยืนยาวแข็งแรง ไม่มีสะสมอะไรทั้งสิ้นเคมี ที่ร่างกายคนดูแล แล้วก็ คนดูแลก็ชอบกินทุเรียนด้วย ตอนสงกรานต์ก็กินวันละ2 ลูกอะครับ เพราะว่าร่างกายผมก็โอเคอยู่ การเผาผลาญเรื่อง น้ำตาลดีมาก ก็คือไปตรวจกับหมอ อินซูลินยังดี เพราะว่าตัวเองก็กินพวกผักผลไม้ประจำแล้วก็ออกกำลังกายฟิตเนส ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับที่ติดตามช่อง Durian Channel สวนป้าสามาณที่นี้ครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe กดแชร์ด้านล่างนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามช่องครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะเอาสาระดีๆมาให้ดูอีกทีหนึ่งครับ โอ้ สวยมากครับ ดินลับแล ขอบคุณครับ